ทีนี้เรามาดูว่าคือคุณทักษิณเนี่ยไปร่วมงานแพทองธารได้เพราะอยู่ในบัญชีรายชื่อผู้ที่ได้รับพระราชทานอภัยโทษใน 72 พรรษาปีนี้นะคะจำนวน 200,000 กว่าคนทั่วประเทศ
อืม
นะคะก็จะเป็นเหมือนกับความเป็นมงคลของพระองค์ซึ่งก็จะทำกันมาเป็นราชประเพณีว่าพอถึงวันครบรอบต่างๆหรือวันสำคัญต่างๆของราชสำนักเนี่ยก็จะเหมือนกับปล่อยนักโทษ
ฮะ
นะคะทำบุญเป็นการทำบุญ
ลดโทษอืม
ลดโทษการปล่อยเนี่ยคือหนักก็ลด
อืม
ลดลงมาแล้วบางคนเนี่ยเบาเหมือนปุยนุ่นก็ออกได้เลย บางคนจากประหารชีวิตก็อยู่ติดคุกตลอดชีวิตนะคะบางคนก็ลดลงไปไปดูรายชื่อมติชนเขาก็เลยไปตรวจสอบค่ะ จากกรณีที่มีพระราชกฤษฎีกาพระราชทานอภัยโทษในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระเกียรติ เฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 67 ปีนี้เนี่ย มีผู้ต้องขังได้รับการปล่อยตัวจากเรือนจำและได้รับพระราชทานลดวันต้องโทษตามพระราชกฤษฎีกาฉบับนี้ 200,000 รายด้วยกันทั่วประเทศ ซึ่งมติชนออนไลน์ไปตรวจสอบข้อมูลผู้ต้องขังรายสำคัญนะคะนอกจากนายทักษิณชินวัตรที่ผู้ถูกคุมประพฤติได้รับการปล่อยตัวพ้นโทษเป็นอิสระไม่ต้องรอวันที่ 30 แล้ว เลยสามารถไปงานลูกสาวได้ยังมีกลุ่มนักการเมืองที่เป็นที่น่าสนใจของสังคมทั้งนักการเมืองและอดีตข้าราชการระดับสูงที่ถูกศาลพิพากษาในคดีสำคัญเข้าเกณฑ์ได้รับพระราชทานอภัยลดโทษด้วย ก็ประกอบไปด้วย นักโทษชายภูมิสารผล อายุ 68 ปีเป็นนักโทษชั้นเยี่ยมศาลจากคดีจำนำข้าวนะคะศาลพิพากษาปี
จำข้าว
60 เนี่ยกำหนดภูมิสารผลเนี่ย36 ปีได้รับอภัยโทษลดวันต้องโทษปี 64 ในรอบแรกเหลือวันต้องโทษจำคุก 12 ปีได้รับอภัยโทษลดวันต้องโทษปี 64 รอบ 2 เหลือวันต้องโทษ 8 ปีพ้นโทษ 25 สิงหาคม 68 ปีหน้า
ปีหน้าปีหน้าโอ้โห
สิงหาปีหน้าพ้นแล้วภูมิสารผล
ปี 64ปีเดียวละสองรอบเลย
ใช่ ภูมิสารผลนะ
อืม
ปีหน้าไปแล้วนะปีหน้า บุญทรงเตริยาภิรมย์อายุ 64 ปีเป็นนักโทษชั้นเยี่ยมศาลพิพากษาในปี 60 กำหนดโทษ 48 ปีได้รับการอภัยโทษลดวันต้องโทษในปี 64 รอบแรกเหลือวันต้องโทษจำคุก 16 ปีได้รับอภัยโทษลดวันต้องโทษปี 64 ในรอบ 2 เหลือวันต้องโทษ 10 ปีพ้นโทษ 21 เมษายน 71
อืม
บุญทรงเนี่ย 71 ออกเลยนะคะ
71ก็อีก6 7 4 ปี
อีก4 ปี
4 ปีออกนะ
อีก4 ปีนะถัดไปค่ะมนัสสร้อยพลอย อดีตอธิบดีกรมการค้าต่างประเทศอายุ72ปีเป็นนักโทษชั้นเยี่ยมอันนี้จำนำข้าวเหมือนกันนะ
จำนำข้าวข้าราชการกระทรวงพาณิชย์
เป็นข้าราชการกระทรวงพาณิชย์นะคะมนัสสร้อยพลอยเนี่ยเป็นนักโทษชั้นเยี่ยมศาลพิพากษา จำคุกเนี่ย40 ปีได้รับอภัยโทษลดวันต้องโทษปี64ในรอบ2เหลือวันต้องโทษ8ปีจะพ้นโทษ11กรกฎาคม 69เหลือ2ปี
อืม 2 ปี
อย่างไรก็ตามทั้ง3รายเนี่ยนะคะภูมิสารผลบุญทรงและมนัสจำคุกมาแล้ว7ปีกว่า7ปีกว่า แล้วก็ยังมีนายเสียเปียง อายุ67ปี กำหนดโทษ48ปี ปี64รอบแรกได้รับอภัยโทษลดวันเหลือโทษจำคุก9ปี ในปี64รอบ2เหลือ6ปี3เดือน26วัน เสียเปียงจะพ้นโทษ26ธันวาคม66ไปแล้วแต่ถูกจับอีกเพราะอยู่มีคดีที่อยู่ระหว่างอุทธรณ์ฎีกาเสียเปียงยังไม่หลุดแต่เอาความเป็นจริงเสียเปียงเนี่ยอยู่โรงพยาบาล
อืม
เพราะเสียเปียงนี่ป่วยแจ้งว่าป่วยหนักมากอยู่โรงพยาบาลเสียเป็นส่วนใหญ่นะคะ ถัดมาคงจำกันได้จุฑามาศสิริวัล
เพราะว่าการท่องเที่ยว
เข้ากับพร้อมกับลูกสาวนะเข้าพร้อมลูกสาว
ใช่ใช่ใช่ ไอ้นี่ไงไอ้ฟิล์ม Bangkok Film Festival เนี่ย
ใช่อายุ78ปี ปี60ถูกกำหนดโทษ50ปีได้รับอภัยโทษรอบแรกในปี64เหลือโทษจำคุก17ปีได้รับรอบ2เหลือ9ปี6เดือน24วันพ้นโทษ19กันยายน 69อีก 2ปีพอๆกับลูกสาว
69อีก2ปีอ่า อ่า
พอลูกสาว ผู้ต้องขังกลุ่มนี้เคยได้รับพระราชทานอภัยโทษมาแล้ว2ครั้งในปี64จำนวนวันในการลดโทษจะเหลือดังนั้นเมื่อได้รับพระราชทานอภัยลดโทษต้องโทษทำให้กำหนดโทษที่เหลือ คือเร็วๆนี้เราจะเห็นคนเหล่านี้ทยอยออกมา
อืม
เร็วๆนี้มันไม่ได้เป็น40-50 ปีที่เราเห็น
ไอ้นี่กลไกสำคัญคือไอ้คณะกรรมการของราชทัณฑ์นี่แหละ
ที่ทำให้เป็นชั้นเยี่ยม
ในการว่าอ้าวคนนี้มาในกอมาในกอเลื่อนชั้นเลื่อนชั้น
เอามาใส่ตะกร้า เอามาใส่ตะกร้าชั้นเยี่ยม แล้วเอาชั้นเยี่ยมเนี่ยขึ้นไปก็คืออยู่ในหมวดหมู่ข้าราชการราชทัณฑ์ทั้งหมด
อืม
จับมาอยู่ในตะกร้าชั้นเยี่ยมแล้วเอาขึ้นไปวางไว้ที่ชั้นเยี่ยมชั้นเยี่ยมปุ๊บพอเรา มีวาระสำคัญปุ๊บก็เอาไปลดโทษเอาไปลดโทษเอาไปลดโทษดังนั้น48ปีไม่มีจริง
อืม ไม่มีจริง
40ปีไม่มีจริง
48ปีติด
50ปีไม่มีจริง
48ติด10ปีอะไรเงี้ยนะ
เพราะฉะนั้นมันคุ้มไหมอ่ะ
อืม
สำหรับใครที่จะโกงชิบหายเลยเฮ้ยถ้าหากว่าเขาจับเราไม่ได้หลายคนอื่นไปติดแทนเรา ถ้าจับได้ปุ๊บเดี๋ยวเรา5 ปี10 ปีเราก็ออกมาแล้วออกมาเสวยสุขไง
อ่า
ใช้เงินที่โกงไปเต็มที่เมามัน
แล้วยิ่งมาเคสทักษิณเนี่ยนะมันยิ่งทำให้ไอ้ความเชื่อมั่นเรื่องวตัญญาแพทย์เรื่องต่างๆเนี่ยหายไปเลยนะไม่ป่วยก็บอกว่าป่วยได้อะ
อ๋อ เออ
อะไรอย่างเงี้ยนะ
หนักก็หนักได้นะแต่แล้วตอนนี้เป็นไงไม่ป่วยหนักเลย
เออ
คือแข็งแรงมากวันที่ลูกสาวเป็นนายกรัฐมนตรีอ่ะแช่มชื่นมากหน้าบานเป็นจานโชงเลย
กระดูกหักประสานเรียบร้อยเส้นเอ็นเปื่อยยุ่ยเหนียวหนึบเหมือนเดิม
เออ เรื่องเป็นโรคประสาท